สาวปริศนาเลยส่งรูปศาลพญานาคมาให้พวกเราดู
เมื่อก่อนชาวบ้านเข้ามาทอดแหตกปลากันปลาไม่เคยได้เจอแต่งูเห่างูเห่า
เฮ้ย
อุ้ย
ทั้งนั้นเลย
งูเห่าทั้งนั้นเลยว่ะไอ้น็อต
งูเห่าทั้งนั้นเลยเหรอครับ
มีแต่งูเห่าปลาไม่ได้สักตัว
เฮ้ยอะไรวะเอ้าไปไหนอะคุณหวานอย่าเพิ่งไป คุณหวาน เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำไปแล้วเหรอวะ
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับวันนี้พวกเราได้รับอีเมลจากสาวปริศนาเธอเล่าว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นในศาลพญานาคหนองงูเห่าที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นที่แรงและมีสัมภเวสีเพียบและหลังจากที่ตั้งศาลพญานาคทั้งสี่มุมแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่ผู้คนที่เคยเข้าไปกราบไหว้ขอพรในตอนกลางคืนก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพบเจอเหตุการณ์แปลกๆในคืนวันโกนไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหูหรือเห็นเงาดำปรากฏตัวสาวปริศนาเลยส่งรูปศาลพญานาคมาให้พวกเราดูเพื่อพิสูจน์ว่าในรูปถ่ายนี้มีการถ่ายติดอะไรบางอย่างจริงๆ ซึ่งพอพวกเราได้ดูรูปภาพที่สาวปริศนาส่งมาให้จบคืนนี้พวกเราจะลองไปที่ศาลนั้นเพื่อพิสูจน์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ เฮ้ยเตยอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
ก็น่าดิวะไอ้น็อต
ในสาวปริศนาไว้เตย
เฮ้ยศาลนี้ปะวะจอดดิจอดดิ
เฮ้ยเหมือนในรูปเลยว่ะเตย
อุ้ย เออว่ะ
เฮ้ยใช่ปะวะ
อุ้ยดูดิ
โอ้โห
ศาลว่ะ
เฮ้ยใครวะน่ะ
พวกเองมาหาใคร
เฮ้ย อะไรวะ
เออคือ คือป้าครับมีผู้หญิงมายืนรอแถวนี้แม่ครับ
อ๋ออีหวานที่มันมานั่งเมื่อกี้นะ
เฮ้ยมานั่งอะไรวะ
ชื่อหวานเหรอวะ เฮ้ยแล้วตอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วอะครับ
มันไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยทางไหนอ่ะ
ฮะ ทางนู้นทางไหนอะครับ
ทางนู้นมันไปหาใครไม่รู้
เอ้า
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
หรือ
งั้นว่าเรารีบไปหาคุณหวานเลยดีกว่าป่ะ
เออปะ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 
เฮ้ยไปไปไป
เองเองกลับมานี่เองจะไปไหนกันเองมาเองต้องสักการะก่อน
เฮ้ย เฮ้ยสักการะว่ะสักการะอะไร
สักการะเหรอ
จุดธูปเหรอ
จุดธูปสักการะหนองงูเห่าก่อน
เฮ้ยของงูเห่าว่ะอุ้ยแต่
เฮ้ยดูดิ
รีบรีบแบบว่าค่อยจุดวันหลังแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
เออว่ะเราไม่มีเวลาด้วย
เออปะปะเออปะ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 
เองต้องมาก่อน
เฮ้ยอะไรวะเอ้า
เมื่อก่อนชาวบ้านเข้ามาทอดแหตกปลากันปลาไม่เคยได้เจอแต่งูเห่างูเห่า
เฮ้ย
อุ้ย
ทั้งนั้นเลย
งูเห่าทั้งนั้นเลยว่ะไอ้น็อต
งูเห่าทั้งนั้นเลยเหรอครับ
มีแต่งูเห่าปลาไม่ได้สักตัว
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
หีก็น่ากลัวเลยดิ
ไม่มีปลาสักตัวเลยเหรอครับ
ไม่มีมีแต่งูเห่างูทั้งนั้นเลยงูเผือกด้วย
อุ้ยงูเผือกด้วยว่ะไอ้น็อต
อย่างนั้นก็อาถรรพ์นะดิไว้เตย
เออเชื่อได้ไหมเนี่ย
อาถรรพ์มากพวกถ้าพวกเองจะไปศาลนู้นนะพวกเองต้องสักการะศาลนี้ก่อนนี่เขาศักดิ์สิทธิ์พวกเองต้องสักการะก่อนจุดธูปบอกเขาก่อน
เฮ้ยจุดธูปว่ะ
เฮ้ยเตย มีจริงเหรอวะ
ก็น่าดีแต่ป้าเขาดูไม่น่าเชื่อถือนะไอ้น็อตดูดิเหมือนคนบ้าเลยอะ
รีบไปหาคุณหวานดีกว่า
เออป้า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  ไปไปไป
เขารอนานแล้วเนี่ยไอ้เตย
เออ
บอกให้พวกมึงแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
กลับมากันก่อนมา
เฮ้ย
มาจุดธูปบอกเขาก่อนมาขอสักการะเขาก่อน
เฮ้ยป้าเขาบ้าปะวะไอ้เตย
เฮ้ย เออกลัวไปไปเลยไป
กู กูบอกให้มึงแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
อันตรายจะเกิดขึ้นกับมึงสองคนมึงจำไว้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเตยเนี่ยนะที่เขามาตกปลากันอ่ะ
เออว่ะ
แล้วเจองูเห่าอ่ะ
อุ้ยใช่แน่เลยรีบไปดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
ไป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  เฮ้ยเตยใช่ศาลนี้ปะวะ
เฮ้ยกลัวน่าจะใช่นะไอ้น็อต
มันเหมือนในรูปเลยอ่ะ
เออว่ะหูดูดิมีแต่รูปปั้นทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยรูปปั้นงูเต็มเลยว่ะไอ้เตย
หูยไอ้น็อตดูดิ
เฮ้ยเตย แล้วคุณหวานอยู่ไหนอ่ะ
ก็น่าดิวะเฮ้ยอะไรวะเอ้า
เอาเฮ้ย
มาตอนไหนวะเนี่ย
ก็น่าดีวะนี่
เฮ้ย
นี่นี่ใช่คุณหวานหรือเปล่าครับ
ใช่ฉันเองหวาน
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหวน็อต
ทำไม หน้าคุ้นๆเหมือนป้าที่อุสานที่แล้วเลยไว้เตย
เออก็น่าดิวะ
ฉันไม่เคยไปไหนฉันอยู่ศาลตรงนี้ตลอดฉันไม่เคยไปไหน
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตลอดวะอะไรวะ
ฉันอยู่ตรงนี้ตลอด
อย่างนั้น
เฮ้ย
คุณหวานช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับศาลที่นี่
ได้แต่ก่อนที่นี่เป็นหนองงูเห่าจะก่อสร้างอะไรก็ก่อสร้างไม่ได้เลยเราต้องตั้งศาลให้เขาก่อนถึงจะก่อสร้างได้
หูย
อุ้ย คือ คือมีแต่งูเห่าทั้งนั้นเลยเหรอครับ
ใช่งูเห่าทั้งนั้นเลยมันมีงูเห่าเผือกด้วยนะ
หูยเน่าเห่า
อาถรรพ์มาก
เฮ้ย
หูยอะไรวะ หูยน่ากลัวมากเลยดูดิรูป
อุ้ยเตย
งูเห่าเผือกด้วย
ปั้นอะ
งั้นแล้วคุณหวานจะให้พวกเราช่วยอะไรเหรอครับ
แต่ก่อนนะตอนกลางคืนนะมีคนมาไหว้เขาเห็นเงาดำมากระซิบข้างหูเขา
หูย น่ากลัว
เห็นเงาเห็นเงาดำน่ากลัวมาก
ตอนดึกๆเลยเหรอครับ
โอ้
ใช่ตอนดึกๆเลยที่นี่อาถรรพ์มาก
โหย โอ้ย
แต่เขาก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกคนที่มานะต้องมาสักการะเขาทุกคนจุดธูปไหว้เขาทุกคน
โอ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้น็อต
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
เห็นเงาดำเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยเอาไงดีวะ
อย่างนั้น อย่างนั้นพวกผมขอไปติดกล้องรอบๆศาลก่อนได้ไหมครับ
ได้พวกเองสองคนระวังตัวด้วยนะที่นี่ร้ายแรงมากศักดิ์สิทธิ์ด้วย
โอ้ย
งั้นงั้นงั้นคุณไปติดกล้องกันดีกว่าไอ้เตย
โอ้ย เออไป
เตยตรงนี้ได้ปะ
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
น่ากลัวนะ
เออ
เตยตรงนี้อีกนะ
เออตรงนี้แหละ
เฮ้ยตรงนี้อีกที่นึงนะ
เออเออ
เฮ้ยเตยกูว่าเราไปบอกคุณหวานก่อนดีกว่าป่ะ
เออไปไปไป
คุณหวานครับ คือตอนนี้เราได้ติดกล้องรอบศาลแล้วนะครับ เดี๋ยวคือคืนนี้เราต้องนอนที่นี่นะครับ
พวกเองนอนก็ระวังตัวด้วยนะถ้าไม่เจองูก็จะเจอผีต้องระวังตัวด้วย
เฮ้ย
มีงูก็ผีว่ะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าลองมาดูวิดีโอนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
จ้า
อะไรวะ
ฝันฝันดีนะครับ ไปหาที่นอนดีกว่าวะ
อะ
เฮ้ยเตยตรงนี้มีเสื่อพอดีเลยว่ะ
โอ้ยไอ้น้อยมึงจะเข้าไปทำไม
ก็นอนตรงนี้แหละ
อุ้ยไม่นอน
เราจะได้รู้ได้ไงว่าเขาบอกว่ามันมีเงาดำๆอ่ะ
เงาดำอะไรช่างมันเถอะกูไม่อยากนอนมึงดูดิรูปปั้นงูอย่างน่ากลัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดือดร้อน มึงก็ช่วยเขาก่อนไอ้เตยแล้วเขาบอกเขาได้ยินเสียงกระซิบด้วยแต่แต่ก็น่ากลัวจริงว่ะ
ไอ้น้อยฝนมันตกแล้วเนี่ยแล้วมึงจะไปสนใจทำไมมึงเอาตัวมึงก่อนเถอะ
มึงรีบมานอนเลยเร็วๆ
โอ้ยอะไรวะ
จะได้เช้าๆ
นอน เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตตื่นดิไอ้น็อต
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ
โอ้ยมึงเผลอจะนอน
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวกูไปดูคุณหวานก่อนแล้วกันนะ
จะนอนกูจะนอน
เฮ้ย เฮ้ย คุณหวานเป็นอะไรวะ เฮ้ย คุณหวานทำอะไรอ่ะ
กูไม่ใช่อีหวาน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
กูไม่ใช่อีหวาน
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า เฮ้ยอะไรวะเอ้าไปไหนอ่ะคุณหวานอย่าเพิ่งไป คุณหวาน เฮ้ยเมื่อกี้ลงน้ำไปแล้วเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะ หายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ไอ้น็อตไอ้น็อต
เสียงอะไรวะเอาเฮ้ย ใครวะเฮ้ยไอ้เตยหายไปไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย ไอ้เตย เฮ้ย คุณน้ำหวานก็หายเว้ย ไอ้เตย เฮ้ย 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 เฮ้ยเตย มึงเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเปียกน้ำวะ ไอ้เตยเตยเตยตื่นเตย
เฮ้ยไอ้น็อต คุณน้ำหวานกระโดดคลองเมื่อกี้กูกระโดดตามไปอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอไหนไปดูดิ
โอ้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เฮ้ย เขาโดดจริงเหรอ เฮ้ย
หายไปไหน
ของเนี้ยนะ
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ เอาไว้
ทำอะไรกันจ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้โดดคลองไปไม่ใช่หรอ
แค่เล่นน้ำเฉยๆจ้า
เฮ้ย
อุ้ยเล่นน้ำเฉยๆเล่นน้ำเลยกูว่าไม่ไม่ไหวแล้วไอ้น็อต
ทำไมตัวเขาเปียกเงี้ยเอาไว้
เอาหายไปไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เตย อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยไอ้น็อต
เหลือเป็นวิญญาณ
อุ้ยกูว่าใช่แน่เลยแต่กูว่าที่แปลกกว่านั้นนะ คุณน้ำหวานหน้าเหมือนป้าคนนั้นเลย
เออว่ะ
กูว่าต้องใช่แน่ๆเลยว่ะ
อะไรวะ
ผีแน่เลยดูทรงแล้วหูยพูดแล้วขนลุก
ผีเอาไว้เตยแล้วมึงโดดไปจริงป่ะเมื่อกี้
ก็กูโดดนี่ไงกูเปียกกูโดดตามเขาไปจะไปช่วยเขาไงเขาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงกล้าโดดไปเลยเหรอ
โอ้เนี่ยกูรีบปีนขึ้นมาเลยอ่ะแบบเหมือนเขาช่วยยับจะดึงกูอ่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครไว้เตย คุณน้ำหวาน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
คุณน้ำหวานครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย งู
เฮ้ยงูอะไรวะ
เฮ้ยคุณน้ำหวาน
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูต้องเฮ้ย
มึงอยากเล่นน้ำใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะยา